หาทองกับพวกกลุ่มอิทธิพลอำนาจมืด แล้วจะให้ผมทำยังไง และยังไม่พอนะครับ ยังมีผู้ว่าราชการจังหวัด ยังมีแม่ทัพภาคสี่ ถ้าพวกนี้ขัดขวางการทำงานของผมและผมจะทำยังไง ท่านอธิบดีตำรวจท่านเมตตาผมท่านบอกว่าท่านจดเบอร์โทรศัพท์ ส่วนตัวท่านให้ผมเลยคุณถือเบอร์นี้ไว้ ถ้าคุณเห็นว่า คุณไม่สามารถอยู่กับใครได้ หรือใครมี ขัดขวางการทำงานของคุณ โทรศัพท์มาถึงผม ถึงส่งไม่ต้องผ่านนายเวรแล้วถึงอธิบดีตำรวจผมจะให้ทันที ทีนี้และผู้ว่า แล้ว แม่ทัพภาคสี่ เนี่ยถ้ามันอยู่ไกลพวกอิทธิพลอำนาจมืดแล้วผมจะทำไง ผมจะรายงานท่านรัฐมนตรีสิทธิโรจน์ และท่านนายกเปรมให้จัดการคุณไปทำให้ได้ หกเดือนคุณต้องจัดการให้เรียบร้อย ผมได้รับสิทธิพิเศษ อย่างนี้ พักเดียวครับ ผมขึ้นป้ายเลย เอาผ้าดำ ผ้าดำนะครับผ้าดำผ้างานศพ เขียน เมืองคอนไม่ปลอดภัยสำหรับโจร ผมมันติดไว้ทั่วทุกตำบลทุกหมู่บ้าน แล้วก็ ไอ้คนไหนที่ เป็นอันธพาลเป็นโจรผู้ร้ายที่ จะต้องจัดการ ให้หายสูญไปจากโลกนี้ ผมก็ทำโลงนะซื้อโลงศพเขียนชื่อมันไปวางไว้ที่วัด เพื่อลดการสูญเสียเขียนลงชื่อและติดโลงศพไปวางไว้ที่วัด มันหนีหมดเลยครับ มันหนีเกลี้ยงเลย ผมก็เอาแรงเหลือไอ้พวกที่ยังไม่หนีผมก็จัดการหกเดือนก็เรียบร้อย เรียบร้อยบ้านเมืองสงบเรียบร้อยอธิบดี อธิบดีท่านก็ เป็นห่วงมาก บังเอิญว่ารัฐบาลเกิดมา ยุบสภา ยุบสภานะครับยุบสภาก็ต้องเลือกตั้งใหม่ ไอ้พวกอิทธิพลอำนาจด้วยว่ากาจะฟื้นอำนาจให้ได้ เนี่ยกะ หาเงินหาทองมาจัดการ ผมก็กลัวว่าเมืองนครจะตกไปอยู่ในมือพวกโจรอีก ผมขึ้นป้ายนะขึ้นป้ายครับ เขียน เขียนเป็นกลอนนะ เมืองคอนจะเลือกตั้งกันครั้งนี้ เป็นเครื่องชี้ความหวังครั้งยิ่งใหญ่ บ้านจะสุขเมืองจะทุกข์ลุกเป็นไฟ อยากให้โจรเป็นใหญ่ใส่เบอร์โจร ประชดมันเลย มึงอยากได้เงินโจรก็ใส่เบอร์มัน กูจะได้ไม่มาอยู่มันเมืองมึง ท้ากันอย่างนี้ ปรากฏว่าคนนครกลัวโจรกลัวโจรจะกลับมาอีก มันแห่กันไปลงคะแนนเสียงให้ไอ้ ไอ้พรรคประชาธิปัตย์ ผมจำได้ว่าคนที่ได้รับคะแนนเสียงสูงสุด หนึ่งแสนสองหมื่นคะแนน แล้วรองลงมาในหมื่นกว่าคะแนนเท่านั้นแต่เดิมเคยเลือกเลือกตั้งมาได้แค่สองหมื่นสามหมื่นนะ กลัวโจรครับไป นี่ นี่ครับ เหตุที่ผมไปอยู่เมืองนคร ไม่ใช่ไปอย่างธรรมดาไม่ใช่ไปเป็นผู้กับแบบทั่วไปนะไปอย่างกรณีพิเศษ และผมก็เชื่อว่าที่ไปอย่างนี้นะครับ มันไม่ได้เกิดไปโดยธรรมชาติมันเกิดจากอำนาจของจตุคามรามเทพบันดาลให้เป็นไป บันดาลให้เป็นไปครับ เป็นกำหนดล็อกเลยหาใครไม่ได้ ต้องเอาผมไปที่นั่น ก่อนจะไปก็มีเรื่องประหลาดอีก พรรคพวกผมก็เชิญไปเลี้ยง เลี้ยงส่งจะไปเป็นผู้กับเมืองนครเพื่อนจะไปลำบากยากเข็ญก็เลี้ยงกันเสียหน่อย เลี้ยงกันเขาก็เชิญสินแสมาคนหนึ่ง เชิญสินแสมาก็นั่งข้างๆผมผมไม่รู้จักสินแส เขาก็ถามว่า เนี่ยเพื่อนผมคนนี้จะไปเป็นผู้กับนครเนี่ยเป็นไงบ้าง ไอ้สินแสก็นั่งข้างผม เขาก็เอื้อมมือมาจับผม ก็ตังก็ตกสั่น ตกสั่นลุกขึ้นโวยวายเลย ก็บอกมัน ผีเต็มไปหมดเลย บอกทำไมเนี่ยทำไมว่าผีเต็มไปหมดมันร้องขอชีวิตวุ่นวายกันหมด ท่านลองไปถามใครต่อใครก็ไม่เจอ ผมว่าพวกโจรผู้ร้ายช่างหัวมันเลยอย่าไปยุ่งมันเลย ก็เป็นอันรู้ว่า มันมี ญาณพิเศษอย่างรู้จริงเซียนซือคนนี้เดี๋ยวนี้ยังมีชีวิตอยู่ครับกับผมยังดีกัน เขาก็บอกว่า ไปเถอะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รอคุณอยู่ที่นั่น คุณไปถึงคุณจะไปพบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดร้างแห่งหนึ่ง เนี่ยที่เราเขาอธิบายนะผมไม่เชื่อหรอก ผมเป็นคนไม่เชื่อเรื่องของพวกนี้ เขาอธิบายฟังผมก็ไปนะผมก็ลงไปเป็นผู้กับนครศรีธรรมราชในกรณีพิเศษ เนี่ยครับพอไปถึง พอไปถึง ลงชื่อรับตำแหน่งพระองค์หนึ่งมาหาผม บอกว่าปีนี้ไม่มีประธานที่จะทอดกฐิน ขอให้ผมช่วยเป็นประธานให้ทีก็เห็นว่าเป็นผู้กลับไปชาวเมืองนครมามาใหม่เนี่ยก็ให้ช่วยเป็นผมก็รับปากครับครับเอา อ่า คนกำลังยุ่งยุ่งแล้วผมรับปากไปนั่นแหละ พอพระกลับไปแล้วผมก็ไม่รู้พระที่มาจากไหนวัดไหนชื่ออะไรก็ไม่รู้ ทำไปก็เรียกตำรวจมาถามเลยพระนั่นมาจากที่ชื่ออะไรนั่นน่ะแกอยู่วัดไหนน่ะ เขาบอกอยู่วัดนางพญาเลยนี่ นี่ปากน้ำอ่ะ อ่ะ เรารับปากทอดกฐินก็ต้องไปถามว่าจะให้ทำยังไง ผมก็ชวนพรรคพวกไปกันไปกลางคืนนะ ไปกันกลางคืนไปหาหลวงพ่อ หลวงพ่อกำลังนี่ในหนังสือนะครับหนังสือ ความจริงความลับที่ผมเขียนไว้นะครับ เมื่อหลายปีก่อนใครไม่มีไปอ่านก็จะได้รายละเอียดนะครับ ก็เขียน เป็นไปการพบเจ้าแม่นางพญาครั้งแรก ผมก็ไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อหรอกเพราะว่าเข้าทรงแต่ว่าที่สำคัญที่สุด ที่สำคัญที่สุดเขาบอกว่าเขาบอกวันเดือนปีเกิดผม ได้ถูกต้องคนไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นหน้าบอกได้ถูกต้อง แล้วประการสำคัญ เมื่อเขาขอให้ผมทำหลักเมือง เพื่อล้างอาถรรพ์นะครับที่คนเข้ามาสาปไว้ ดวงเมือง ดวงเมืองที่นครศรีธรรมราชที่ถูกสาป เอาไว้นะครับ ไม่มีใครรู้ ผมไปค้นตามไปค้นที่หอสมุดแห่งชาติ พบดวงเมืองนครศรีธรรมราชนะครับเขาบอกว่าวันพฤหัสแรมสิบสองค่ำเดือนสามปีเถาะจุลศักราชหกสี่เก้า วันพฤหัสเดือนกุมภาพันธ์พศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ตรงกับสมัยพ่อขุนรามคำแหง เป็นกษัตริย์อยู่ในกรุงสุโขทัย นี่ ในตำนานเมืองนครศรีธรรมราชบอกว่า เจ้าศรีราชาซึ่งเป็น หลานของ พระพนมทะเลศรีมเหสวัสดิราธิราชกษัตริย์เมืองเพชรบุรี ได้รับสั่งให้ไป เมืองนครมันล่มสลายเกิดโรคระบาดมันล่มไปทั้งเมืองครับ ให้ลงไปฟื้นฟูบูรณะพระธาตุให้เมืองนครศรีธรรมราชขึ้นมาใหม่ อันนี้แหละครับ เป็นหลักฐานที่ยืนยันว่าประวัติศาสตร์ไทยเขียนผิดหมด เพราะไปเขียนตามศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง ว่าแผ่อำนาจลงไป ยึดเมืองนครศรีธรรมราชเป็นเมืองขึ้นได้ กรุงสุโขทัยเป็นเมืองบกอยู่ในทัพอยู่ในภูเขา จะเอากองทัพเรือที่ไหนบุกไปยึดนครศรีธรรมราช เขียนประวัติศาสตร์โกหกกันมาแล้วเรียนกันมาผิดๆอย่างนี้ นี่คือจับ หลักฐานหน่อยผมเป็นนักประวัติศาสตร์นะครับ โกหกผมไม่ได้ผมรู้หมดอะเนี่ย แล้วพระพนมทะเลศรี มเหสวัสดิสาธิราชกษัตริย์กษัตริย์เพชรบุรีต่อมาท่านก็ขึ้นมาเป็นกษัตริย์กรุงอโยธยาศรีรามเทพนครไม่ใช่กรุงศรีอยุธยานะครับ มันมีกรุงอโยธยาศรีรามเทพนคร ท่านเป็นกษัตริย์ทรงพระนามว่าสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชเจ้า องค์นี้นะครับ เป็นพ่อของขุนหลวงพะงั่ว ประวัติศาสตร์ไทยไม่มีใครรู้ว่าขุนหลวงพะงั่วมาจากไหนกันยังไง องค์นี้เป็นพ่อของหลวงพะงั่ว แล้วมีลูกอีกคนหนึ่งชื่อว่าพระนมพระพนมวัง ส่งให้ไป ฟื้นฟูบูรณาการเมืองนครศรีธรรมราช ยังไม่ทันเสร็จก็สิ้นพระชนม์เสียก่อน ลูกชายก็คือเจ้าศรีราชา ขึ้นมาเป็นเจ้า เมืองแทนบูรณะเสร็จสิ้น ไอ้ดวงเมืองเนี่ย ผมว่าไม่ใช่เจ้าศรีราชาเป็นคนวางนะ พระพนมทะเลศรีมเหสวัสดิสาธิราชกษัตริย์ แต่ผู้ยิ่งใหญ่นะครับ ยิ่งใหญ่มาก ยกกองทัพไปโจมตีเขมร เขมรมันกลัวมากครับมันชนะเรามาตลอดหลายร้อยปีเจอ กษัตริย์พระองค์นี้มหาราชนิรนามพระองค์นี้ไม่มีชื่อในประวัติศาสตร์ไทยยกกองทัพไปโจมตีเขมร เขมรกลัวต้องส่งทูตไปจีนขอให้คุ้มครอง ขอให้คุ้มครองไม่งั้นตีแตก เนี่ยก็ ขอให้จีนคุ้มครองจีนก็คงไกลเกลี่ยนะ ไกลเกลี่ยให้ดีกันเสียเป็นตกลงเป็นเป็นพันธมิตรกัน เนี่ย ไม่มีในประวัติศาสตร์ไทย แต่จีนก็เขียนไว้นะครับ แล้วต่อมา เขมรหักหลัง เขมรหักหลังไปติดต่อกับสุโขทัยเพื่อยกกองทัพมาจะมาโจมตีกรุงอโยธยาศรีรามเทพนคร พวกนี้ก็ไม่กล้าสู้เพราะว่ากลัวจีนจนกระทั่งจีนหมดอำนาจแล้ว มาถึงสมัยพระเจ้าอู่ทอง สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งพระเจ้าอู่ทอง เนี่ยครับใน พงศาวดาร เขมรแปรพักเห็นไหม หาเหตุที่จะโจมตีเขมรของแปรพักให้ไปจัดการเสีย นี่ สมเด็จพระ บรมราชาธิราช ซึ่งเป็นลูกของ ลูกของพระพนมทะเลศรีนะ คือขุนลงมามั่วไปตีเขมรแตก ตีเขมรตั้งแต่นั้นมาเขมรเป็นเมืองขึ้นของเรามาตลอดนี่ประวัติศาสตร์ที่ไม่มีในประวัติศาสตร์ไทย แต่ผมรู้ รู้เพราะไอ้ดวงเมืองนี้ครับเนี่ยเราคนพาเข้าไป เนี่ยเพราะใครที่ไป นึกว่าพระนเรศวรเป็นมหาราชไม่จริงครับ เป็นเรื่องโกหกโกหกทั้งสิ้นแล้วผมจะเขียนเปิดเผยออกมาแล้วจะเอาพี่คลุมหัวประวัติศาสตร์ไทย เนี่ยครับที่ เจ้าแม่นางพญารู้ได้ยังไงว่าผมมีดวงชะตานี้ ผมไม่เคยบอกใครผมไม่เคยพูดไม่เคยโอ้อวดกับใครว่า ผมเรียนโหราศาสตร์ผมปกปิดไว้ รู้ครับว่าผมมีดวงนี้ เมื่อรู้ดวงอันนี้มันสาปเมืองเราไว้ แล้วจะแก้ยังไงมึงจะแก้ช่วยเหลือแก้ไขยังไง อ๋อผมบอกมาแล้วจะมาให้ผมแก้ได้ยังไงผมเป็นผู้กับ สำรวจ และมันเรื่องของบ้านเมืองเรื่องของประเทศชาติให้ผมไปแก้มันคงเหลือวิสัยผมนะเขาบอกมึงมึงคนเดียวเท่านั้นนะ มึงคนเดียวทำได้ผมบอกผมไม่ได้เป็นผู้วิเศษวิโสอะไรผมเป็นผู้กับก็อายุตั้งขนาดนี้มันก็ไม่ได้เป็นใหญ่เป็นโตอะไรนักหนาหรอก และทำไมแม่คนอื่นก็ทำเขาบอกมันทำไม่ได้ ไม่มีใครทำได้จะทำได้แก้ล้างอาถรรพ์ต้องทำหลักเมือง เนี่ยครับการล้างอาถรรพ์การทำ ลบล้างคำสาปไม่ใช่ไปทำพิธีไปสวดไม่ใช่ ทำหลักเมืองขึ้นมาใหม่ อ้าวผมบอกถ้าทำหลักเมืองขึ้นมาจริงไม่ใช่หน้าที่ผมใหญ่เลย หน้าที่ของผู้ว่าเดี๋ยวผมจะไปบอก แล้วถ้าท่านทำผมจะช่วยไม่ได้มันทำไม่ได้หรอก ท่านก็เล่าเรื่องผู้ว่าคนหนึ่งมาเป็นผู้ว่าเมืองนคร แล้วก็มีเจตนาดีอย่างยิ่งที่คลี่คลายปัญหาสมัยคอมมิวนิสต์มันครองเมืองนะครับ มันยุ่งยากวุ่นวายไปหมดนะ ท่านก็ว่ามันคงก็ไม่มีหลักเมืองท่านก็คิดจะทำหลักเมือง คิดจะทำหลักเมืองขึ้นมาไปตัดมงตัดไม้มาแล้วก็ไป ไปกราบเรียนพลตำรวจตรีขุนพันธราชเดชซึ่งท่านมีความรู้ในเรื่องนี้ ว่าให้ช่วยมาช่วยทำหลักเมืองทีขุนพันบอกว่าผู้ว่าคุณไปทำไม่ได้นะคุณ อย่าไปทำเป็นอันขาดเมืองนี้เป็นเมืองของกษัตริย์เมืองของจักรพรรดิคุณเป็นแค่เจ้าเมืองอ่ะ คุณไปละเมิดดูหมิ่น ต้องไปขอขมาลาโทษ อย่าทำ ผมขอเตือนคุณอย่าทำ ขุนพันก็พาผู้ว่าคนนี้ไปทำพิธีขอขมาลาโทษ ต่อบรรดาวิญญาณของ จักรพรรดิของกษัตริย์ สุวรรณภูมิและศรีวิชัย ในขณะ กำลังทำพิธี อยู่ในวิหารหลวงครับไอ้สุรชัยแซ่ด่านมันยกพวกบุกไปเผาจวนผู้ว่าราชเลย ไอ้พวกคอมมิวนิสต์มันบุกไปเผาจวนผู้ว่าหาว่าทุจริตคดโกงอะไรก็มันจับผู้ว่า ไปขึ้นเวทีประชาชนนะครับมันเอาไข่เป็ดยัดปากผู้ว่าเลยมันทำ อุจจาระขนาดนี้ ผู้ว่าคนนี้ทางกระทรวงมหาดไทยเห็นว่าต่อสู้กับไอ้พวกนี้มายังเหนื่อยยากลำบากก็ย้ายไปอยู่ที่ดี เมื่อท่านปลดเกษียณ ราชการแล้วก็สมัครเป็น ผู้แทนราษฎร ก็ได้รับเลือกตั้งเป็นผู้แทนราษฎร ขณะนั่งเครื่องบินไปตรวจ การ ตามที่รัฐสภาเสนอ ปรากฏเครื่องบินตกตาย ก็บอกนี่เสือกมายุ่งเรื่องกู เจ้าแม่นางเจ้ามันเสือกมายุ่งเรื่องกู มึงอะต้องทำคนอื่นทำไม่ได้ อ้าว แล้วแล้วผมจะวิเศษอะไรกว่าผู้ว่าที่เครื่องบินตกตาย บอก มึงไปดูมึงไปเปิดปฏิทินดู ตอนที่มึงเกิด ตอนที่มึงเกิด ดาวอาทิตย์มันตรงกับเวลาเกิดของมึงใช่ไหม ในนั้นมันมีดาวพระเกศดาวพระเสาร์ องศาเท่ากันหมดมึงไปดู ว่ากูพูดจริงไม่จริง อ้าวจริง เป็นความลับสุดยอดของวิชาโหราศาสตร์ไม่มีนักโหราศาสตร์ในประเทศไทยคนไหนนะครับ ที่มีความรู้ในเรื่องนี้ไอ้ที่มันหมอดูไม่ใช่นักโหราศาสตร์ ไอ้ที่ทำนายทายทักกันทั้งหลายหมอดู ไม่ใช่นักโหราศาสตร์ นักโหราศาสตร์ที่แท้จริง คือคนนี้ครับ สอแสงตะวัน เขียนปรัชญาวิชาโหราศาสตร์ที่คนนี้ ทำไมผมถึงว่าเป็นนักโหราศาสตร์ที่แท้จริงไม่ใช่หมอดู ท่านเขียนเล่าไว้ในนี้ครับ เล่าไว้ในนี้ว่าเหตุที่ท่านได้เขียนหนังสือปรัชญาขึ้นมาเล่มนี้ ท่านเป็นนักโหราศาสตร์อยู่ก่อนแล้ว ศึกษาโหราศาสตร์แต่ว่า มันติดขัดไม่ได้มี มันไม่เป็นวิทยาศาสตร์ มันเป็นเรื่องคัมภีร์โบราณซึ่งมันหาสาระไม่ได้ ท่านก็ไม่เชื่อท่านอยากได้ วิชาโหราศาสตร์ที่เป็นวิทยาศาสตร์ ก็สืบสอบหาก็รู้ว่ามีอาจารย์ อยู่ในปากใต้ ท่านไปที่ ตำบลภูมิเรียงอำเภอไชยาพบอาจารย์คนหนึ่งก็สมัครขอเป็นศิษย์หลังจากที่เขาทดสอบต่างๆแล้วก็เอายอมรับ ก็เรียนไปจบก็ศึกษาต่อว่ามีอาจารย์คนหนึ่งอยู่ที่นครศรีธรรมราชก็ไป ขอสมัครเป็นศิษย์เรียนต่อ เรียนจบก็มาเป็น โหราจารย์ ปรากฏว่า เมื่อนอนหลับไปในอาจารย์ที่สอนวิชานี้มาเข้าฝัน บอกว่าให้เขียนเป็นตำราไว้ ให้เขียนในตำราไว้ แกก็ลุกขึ้นมาเขียนตามที่อาจารย์สั่งอันนี้เขียนไว้นะ ผมก็ไม่รู้ผมก็ศึกษาวิชาโหราศาสตร์จากไอ้ตำราที่เขาเขียนทั่วไป ก็มีความรู้สึกเหมือนกับสอแสงตะวัน ผมว่าเก็บตำราผมเป็นตู้เลยนะเป็นตู้ตำราโหราศาสตร์ และวันหนึ่งผมเดินไปที่สนามหลวง มันเหมือนกับมีอะไรโดนจิตโดนใจผมไอ้นะไอ้ร้านหนังสือเก่าพวกนั้นน่าจะมีอะไร มาดูบ้างผมก็เดินเจอหนังสือเล่มนี้ เนี่ยผมเก็บไว้ตั้งห้าหกสิบปีเลยครับเนี่ย เจอหนังสือเล่มนี้ผมก็มาอ่านดู มันเป็นโหราศาสตร์ที่เป็นวิทยาศาสตร์จริงๆเนี่ยท่านไปอ่านดูครับ ถ้าใครรู้แต่ฉันเนี่ยอาทิตย์เป็นวันจันทร์เป็นเดือนราหูเป็นปีมีในนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาทิตย์เป็นพ่อจันทร์เป็นแม่อยู่ในนี้ทั้งนั้น เขาเขียนเป็นข้อคิดปริศนาอย่างนั้นนะ อาทิตย์เป็นวัน ก็เราเห็นดวงอาทิตย์มันขึ้นจากทิศตะวันออกไปตกทิศตะวันตกวันหนึ่ง จันทร์เป็นเดือนถูกเดือนมันมีหนหนึ่ง ราหูเป็นปีก็คือโลกราหูคือโลกนะครับ ราหูเป็นปี เป็นข้อคิดปริศนาที่ผิดใครคิดทฤษฎีนี้ให้ถูกต้องผู้นั้นจะมีความรู้ในวิชาปรัชญาโหราศาสตร์ที่แท้จริง โลกหมุนรอบตัวเองและหมุนรอบดวงโคจรไปรอบดวงอาทิตย์ ปีหนึ่งนะ วันหนึ่งนะหมุนโลกหมุนรอบตัวเองในวัน แต่โลกหมุนรอบตัวเองและหมุนไปรอบดวงอาทิตย์ ครบสามร้อยหกสิบองศาปีหนึ่ง ทฤษฎีกลับหมด ทฤษฎีกลับหมด ก็เขียนไว้มันโก้โก้มันใครไม่คิดนึกว่าถูกมันผิดครับ ก็ศึกษาจากวิชานี้ เจ้าแม่นางพญาบอกมึงกลับไปอ่านไอ้นี่ใหม่ กลับไปอ่านใหม่มันเขียนถูกทั้งนั้นเลยเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเจ้าแม่นางพญาหรือจตุคามมาให้เขียนหรือเปล่าแต่ว่าผมไปอ่านและผมก็ใช้ยึดถือมาเป็นหลักเกณฑ์อันนี้ เมื่อรู้จากอันนี้ครับ มันก็ ไอ้ด้วยความที่อยากได้วิชานะ วิชาโหราศาสตร์ชั้นสูงจะเป็นความลับสุดยอดซึ่งเขาเก็บไว้ไม่บอกให้ใครรู้หรอกครับ ให้รู้เฉพาะลูกหลานหรือคนในวงตระกูล ไม่ให้แพร่งพรายภายนอกถือว่าเป็นสุดยอดของวิชา ผมก็อยากได้ อยากได้จากเจ้าแม่นางพญาผมก็ทำดี ก็ทำท่าว่าจะช่วยสร้างหลักเมืองหลักเมืองต่างๆเพื่อขอวิชานี้ เจ้าแม่นางพญาก็บอก บอกไอ้โค้ดลับ มากระซิบว่าแล้วมึงจดว่า ถ้าต้องการจะพบกูเมื่อไหร่ ให้ท่องโค้ดนี้ แล้วก็จะมาพบไม่เคยรู้ ผม จดไว้นะเดี๋ยวลืมผมจดผมก็จดไว้ ทีนี้ด้วยความอยากรู้นี้แล้วพอบอกนะปุ๊บออกจากร่างทรงไปเลย ไปเลยผมก็กลับ แต่ว่าไอ้ที่มันประหลาดก็คือว่า ไอ้คนที่ผมไปไปที่วัดคนเขานั่งเต็มมันขอหวยกัน เห็นผมไปนั่งคุยกับเจ้าแม่นางพญาแล้วไม่ได้บอกหวยมันก็โกรธ ทำทำเหมือนกับไม่พอใจผมเลย ผมก็บอกว่าคนเขาต้องเนี่ยเขาอยากจะ ให้บอกหวยอะไรเขาเนี่ยผมมาพูดเสียเวลานะผมจะ เจ้าแม่ด่าไอ้คนที่มานะ มึงอยากได้หวยไปดูที่ศาลาเนี่ยมันยุ่งอะไรตรงนี้เขาจะพูดเรื่องงานเรื่องการ ไอ้ที่ศาลา ริมน้ำตำรวจผมนั่งอยู่เต็ม ไอ้ชาวบ้านมันเห็นตำรวจมันมันมันไอ้คนนี้ใครพอรู้ว่าเป็นผู้มันตกใจผมมันหนีกลับหมดเลยชาวบ้าน ไปขอหวยตกใจว่าผู้กำกับจะจับมาขอหวยมันหนีกลับหมดไม่เคยมีใครไปดู ผมก็ไม่ได้ไปดูครับ แต่ที่ประหลาดที่ผมเขียนไว้ในหนังสือนี้นะครับที่ประหลาดก็คือว่า ไอ้พรรคพวกผมคนหนึ่งเนี่ยเขาเป็นลูก ลูกเฒ่าแก่ใหญ่ เขาซื้อรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่นใหม่เอี่ยมเลย บอกก็ยังเป็นหุ้มพลาสติกยังไม่เอาออก เขาเห็นผมไปวัดเขาอยากให้ผมนั่งรถเขา ให้ผู้กำกับนั่ง